งานแล้วอ่ะ
กูรู้อันเนี้ยกูรู้กูเข้าใจมึงนะ
ว่า30 ฝาแล้วนะ มึงยังมีไอตัวน้อย ไอตัวใหญ่มันก็ไม่มองกูสักที เอาอย่างนี้มั้ง
ตัว นี่มึงฟังกูดิ
เอา อย่างไง
เอตัวใหญ่จะมันดี อีอ้วนเขาแล้ว มึงไม่เห็นนั่นนะเขากิ้วกันตะกี้เนี่ย
เอาอย่างนี้ก็ได้ถ้ารักพระเอกแล้วมันช้ำอก
อ๋อ
เดี๋ยวกูจะรักตลกคำไปเมื่อคืน
ดิว
Yeah กูบอกว่ามึงกินจากใครกินใคร KFC มา โอ้ แต่แรกชนตัวโปลิโอแดกครับ
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย
น้องนุ่นครับ
พานุ่นไปรับรางวัลก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวตัวหัวมึง
ไปพากันไปพากันไปลูก
ตั้งนานก็ไม่ให้